เลยนะ
อือฮึ
อืม อืม
อือฮึ
อืม อืม
ก็
อืม
หวานแม่นบ่
ยอดยังสดอยู่เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ ได้รับของฝากจากครัวอีสานบ้านทุ่งพี่น้อง
อยากมืดๆจักหน่อยเนาะข้างนอกฝนตกเนาะบ่าวต้อม
จ้า เรามาเปิดดูว่าข้างใน พี่ชายส่งอะไรมาให้
ก็ได้เปิดแฟลชหรือบ่บ่าวต้อมเนี่ย
อุ้ย
ว้าวยังสดเด้อจ้าพี่น้อง
เฮ้ย
ก็ได้เปิดแฟลชหรือบ่เท่า
ยัง
อ้าว
ไม่เป็นไรนี่โอ้ยยังสดอยู่เลย
เจ้าก็บ่บอกค่อย เออเปิดแฟลชแต่แรกก็ใครนะคน
อุ้ยอุ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง
ยังสดยังงามอยู่จ้าพี่น้อง
โอ้ยังสดยังสวยอยู่เลยนี่
ทั้งสลัด
อืม
อย่างพักอย่างนะเพิ่นห้อง
สลัดคอส
สลัดคอสบ่ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่อัน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
พี่เชิดกับพี่จิ๋มเนาะ
นี่ นี่ผักสลัดนี่ผักสลัด
ครัวอีสานบ้านทุ่งนะจ้าพี่น้องจากจังหวัดอย่างนะ
ผักสลัด บุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่แม่นอยู่บ่อ่านแล้วบ่หน้าอันนั้นนะกล้องนะ
เนาะมองไม่เห็น
อ่าอืม
จากครัวอีสานบ้านทุ่ง จากบุรีรัมย์พี่น้อง
บุรีรัมย์
ดูดูตอนมา
พี่เชิดน้องได้รับของแล้วเด้อจ้า
ได้รับของแล้ว นี่
อื
สวยจ้า
มกินกับตำมะฮงเนาะเมี่ยงกับตำมะฮงคือสิคักเนาะบ่ต้อมเนาะ
ตำหง จ้า
โอ้ยงามแต่แท้เด้
นี่เบิ่ง
อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งยังสดอยู่เลยจ้ะ
ยังสดๆเลย
อุ้ยนี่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 เป็นน้ำแข็งเลยนี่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 เห็นไหม
ของแท้มันปะ
ของแท้ของแท้เป็นน้ำแข็งเลยพี่น้องนี่ นี่
ส่งแบบแช่
ใจเย็นเก็บอุณหภูมิ
แช่เย็นเก็บอุณหภูมิเหมือนบ่าวต้องมันส่งแล้วเนาะ
ส่งเห็ดส่งเห็ด
ของนิ่มเอ็กเพรสเหมือนกันจ้ะ
จ้า
เนาะบ่าวต้อม
เด็กๆเด็กๆขอถ้วยหน่อยสิ
ถ้วยทำอะไร เอาเอาเอา
สดๆไม่ต้องล้างเลยเนี่ย
คือบดคือบดอันคือบดตักจบเจือเจียวบองอีแม่ เพิ่งกินนั่น มักเดือไปวังใดๆฮะเนาะ
จ้า อืมสลัดเอาพี่น้อง
อืม
อืมตัวแบบนี้เลยนะ
อือฮึ
อืม อืม
อือฮึ
อืม อืม
ก็หวานแม่นบ่
ยอดยังสดอยู่เลย
อืม
มากินกับตำมะหุ่งเนาะสรุปว่า
แม่นกินกับตำมะฮงโอ้ยไอ้นั่นก็ได้
สุดยอดสุดยอด
ลาบหมู
อืม
กับผัก
หวานกรอบ
โอ้ย งาม
กรอบมากกรอบมาก
งามงาม
เก็บมาสดๆเลยเนี่ย
สดสดจ้ะ
ดูนี่เนี่ย
เพิ่นส่งจากมือแล้วบ่เนี่ย
สองมื้อ
สองมือสามมือบ่บ่ต้อม
จ้าประมาณนั้นแหละ
พอแล้วเด้อจ้ะพี่ อันพี่เชิดกับพี่จิม
ขอบคุณมากพี่เชิดครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลและช่องครัวอีสานบ้านทุ่งด้วยนะครับ วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
คนซองใหญ่ คนซองใหญ่อะนะ
เพิ่นช่องใหญ่จ้ะ
<laughs> เอาซองนี้น้อยนี่
จ้ะ พี่ชายพี่ชายเขาส่งส่งของมาให้กินเนาะ
เด็ดจ้ะ ขอบคุณอะไรเด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอบคุณจากใจจริงเนาะ เดี๋ยวได้เฮ็ดโคนเดี๋ยวค่อยฝากไปให้กินใหม่
จ้า
ทีนี้ลองเฮ็ดโคนหลวง หรือเฮ็ดปวกใหญ่เนาะบ่าวต้อมเพิ่นห้องเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ไป
วันนี้สวัสดีครับ นี่ สดสด